สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้โด่งอยู่ที่หลวงพระบางครับ และเย็นนี้จะพาทุกคนรู้จักคำว่าตลาดมืดหลวงพระบาง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ แต่ว่าวันนี้โด่งจะพาทุกคนอัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง กับตลาดมืดหลวงพระบาง เป็นยังไงบรรยากาศโดยรวมและภาพรวมมีอะไรขายบ้าง วันนี้เดินเที่ยวตลาดพร้อมกันครับ ไปครับ
เข้ามาถึงแล้วนะครับ โอ้ คือถนนเส้นนี้จะอยู่ตรงกลางที่เป็นจุด center ของที่พักอะครับ เขาจะปิดประมาณสี่โมงเย็นก็คือปิดถนนนะครับ แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มเข้ามาตั้งร้านนะฮะ คนเริ่มเดินก็ประมาณนี้ครับหกโมงเย็น เราจะเห็นว่าเนี่ยฮะเขามีสองซอยฮะ ด้านซอยนู้นนะครับ กับซอยที่ผมกำลังเดินอยู่ ก็เหมือนถนนคนเดินนะครับ แต่ว่าที่นี่เขาจะเรียกตลาดมืดนะครับ มีสินค้าหลายอย่าง ใครที่อยากได้ของฝากนะฮะ ผมว่า <laughs> โอ้โห เดินกันเพลินเลยครับ เพราะว่าร้านค้าเยอะมากๆตลาดมืดที่นี่เปิดทุกวันนะครับ เป็นเวลานี้คือเปิดทุกวันนะฮะ ถ้าใครที่มาเที่ยวนี่คือ ถ้ามาถึงหลวงพระบางเนี่ย ได้เดินที่นี่ทุกคนนะครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากที่ เอ่อ เขาปิดมานานนะครับ มีพ่อค้าแม่ค้านี่โหเยอะแยะไปหมดเลยอะ นี่ของเล่นเด็กรถไม้ น่ารักดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเขาจะเยอะ โดยส่วนมากนะครับ โดยส่วนมากที่ผมเห็นผลิตภัณฑ์พื้นบ้านที่เป็นอาหารเนี่ย จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบทำจากควายครับ ที่เราเห็นบ่อยๆ คือทำจากควาย ก็แบบพวกอะไรนะ อ่า แคปควายเงี้ยครับ เหมือน เหมือนแคปหมูแต่เป็นหนังควายอะไรเงี้ย แล้วก็พวกหนังควายตากแห้งอะไรเงี้ย เยอะๆ อ๋อ นี่เครื่องเงิน เออ ถ้วยแบบนี้แปลกดีฮะ ถ้วยแบบนี้ก็แปลกดี โอ้ กระเป๋าผ้านี่ก็แปลกดีนะฮะ เขาทำจากอะไรวะ อ๋อ เย็บลายครับ เขาเย็บลาย ตัวนี้ก็สวยดี นี่ก็สวย โอ้ ผ้าซิ่น ผ้าซิ่น <laughs> เออถุงนี้ก็มีขายเยอะ นี่ครับมามาถึงต้องพาสาวๆมาซื้อกางเกงนะครับแล้วแปลงร่างเป็นสาวหลวงพระบางก่อนนะก่อนไปเที่ยว วันนี้ผมเดินเที่ยววัดเห็นหลายคนเลยครับแยกไม่ออกเลย นี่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 สไตล์สไตล์ เป็นผ้าสิ้นเป็นเสื้ออย่างนี้ <laughs> ถ้าใครสาวๆที่พามาเที่ยวนะครับต้องต้องแปลงร่างก่อนนะครับ ซื้อเสื้อปุ๊บแปลงร่างอีกวันหนึ่งเนี่ยลงมาเดินที่ ที่เที่ยววัดนะฮะเพราะว่าที่นี่วัดเยอะมากๆก็จะดูสวยงามแล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ ของขายเยอะ โอ้ลาวคอตตอน อ๋อนี่เครื่องเงินนะฮะ สวยเหมือนกัน คือเขาจะเริ่มมาเดินคนเยอะๆประมาณสักนี่ฮะหลังหกโมงไปเนี่ย คนก็จะเริ่มเยอะคนเดินเต็มไปหมดเลยครับ โอ้นี่สวย
ฟ้าจะมาก็ตาเลย
อันอันอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย เขาเอิ้นอย่าง
โอ้ไม่สบ้า เจ้าแมวก็ตาแหละ
อ๋อ เออนี่แปลกแปลกแปลกครับอันนี้แปลกไม่เคยเห็น
ว่าเราแปลก็ตาแหละ
อืม อ๋อนี่ทัพพีไม้ช้อนไม้ นี่นี่ร่มเหมือนทางเชียงใหม่เลยครับ ผมว่าประเพณีหรือว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยผมเขาคล้ายทางคนเชียงใหม่นะคนที่นี่ เสื้อผ้าการแต่งตัววัดอะไรเงี้ย ผมว่าเขาคล้าย <laughs> เด็กๆเพียบ ผ้าสิ้นผ้าสิ้น คือร้านขายของที่นี่เยอะมากครับ
ตัวนี้จะเป็น
แล้วแล้วมีมีมีชื่อเรียกไหมลายเอกลักษณ์
อันนี้เป็นถ้าเป็นลายเอกลักษณ์ก็มีชื่อเรียกเป็นลายหลวงพระบาง
อ๋อเขาเรียกลายหลวงพระบาง อันนี้เขาเรียกอะไรเขา
อันนี้คือจะเป็นลายมาใหม่
อันนี้เขาเรียกอะไรผ้าสิ้น
ตัวนี้เป็นลายผ้าสิ้น
สิ้นลายหลวงพระบาง
อ๋อ
ซึ่งคนไทยจะเรียกว่าผ้าถุง
อ๋อเขาเรียกผ้าถุงที่เรียกเรียกผ้าสิ้น
ถุงอะไรคะผ้าสิ้น
อ๋อ
บ้านเฮาก็เรียกผ้าสิ้น
ใช่ค่ะ
อืม
มี
ผ้าสิ้นลายหลวงพระบาง
มีหลายสีนะคะพี่
อ๋อ
มีครบสีเลยค่ะอยู่ด้านนี้ก็มี
สองแสน
แล้วแล้วแล้วผ้าผ้าแบบเนี้ย กับแบบแบบนี้แบบนี้นี่นี่คือเขาต่างกันยังไงอะคือ
ต่างกันค่ะ
คืออายุคนคนใส่หมายถึงยังไงหรือจังหวะโอกาส
อันนี้มันเป็นไหม
แบบอันนี้จะเป็น
อ๋อ
อันนี้เป็นไหมมันอ่าไหมงา
ผ้าพิมพ์ลายผ้าไหมผ้าพิมพ์
ว
อ๋
ลาย
อ๋
อ
นี่
อ
ตัวนี้จะเป็นเนื้อพิมพ์ลาย
อ๋อ
ผ้าฝ้ายทอมือ
สวยสวย
ก็คือเหมือนมันมีหลายเกรดใช่ไหมอ๋อ
ถ้าชอบอันถูกก็ด้านนี้ ตัวนี้คือจะถูก
อ๋อ โอ้โหเนี่ยฮะ มีหลายร้านมีหลายลายเลยนะครับ ใครที่ชอบ <laughs> นี่นี่น่าจะเป็นกางเกงเหมือนกระโปรง <laughs> ชุดนี้น่ารักดี แปลกดีนะ อ๋ออันนี้ถุงเหรอ เออเฮ้ยถุงแบบนี้น่ารักดิ ถุงใส่ของน่ารักดี
อ๋อเป็นลาย
เป็นลายเป็นลายปักอ๋อเออเป็นลายปักอันนี้ทำมือเหรอครับเฮ็ดมือ อ๋อ เออสวยดี อันนี้อะไรผ้า เฮ้ยผ้ากันเปื้อน ลายสวยมากครับ ไม่ธรรมดา อันอันอันนี้เท่าไหร่ครับแบบนี้
เป็นกี่บอก
เป็นเงินกีบจากบาท
หกหกหมื่นกีบ
อ๋อหกหมื่นกีบอืม
ของเด็กน้อยก็มี
เรทเรทวันนี้หกหมื่นกีบก็ประมาณเพื่อนเพื่อนต้องหารด้วยสี่ร้อยสิบบาทครับวันนี้วันนี้ค่าเงินเขาแข็งขึ้น เออสวยดี สวยดีสวยดี ชอบครับผมไม่ค่อยเห็นผ้ากันเปื้อนที่แบบเป็นลายแปลกๆแบบนั้น เออ
ซื้อให้มันตัวสิไปใส่
นี่ก็สวยดี
มันโคใหญ่โพดเอาปะ
ถ้าเรามาเดินเร็วเนี่ยเราก็จะได้แบบไม่ต้องเดินเบียดกับใครนะครับ ร้านจะตั้งเสร็จประมาณสักหกโมงเย็นน่าจะเสร็จเกือบทุกร้านแหละ ประเด็นก็คือยาวมากร้านค้าเยอะมากๆครับ ใครที่อยากเลือกซื้อของนี้แบบมีให้เลือก
มีสุผักกับหมกไข่ปลา
หลายอย่างครับมีเลือกหลายอย่างบางอย่างก็เหมือนของทางบ้านเราบางอย่างก็แบบบ้านเราไม่มีอะไรเงี้ยครับ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ยรองเท้า เออ อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้ผ้ารัดผม อ๋อเออใช่ใช่ครับอันนี้ผ้ารัดผ้ารัดผม เออสวยดีครับ อ่า แล้วตรงเนี้ยก็จะมี โรงแรมที่พักรีสอร์ทอะไรเงี้ยครับคือแบบ ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยถนนเยอะเลยนะครับ อันนี้ร้านจีนดาดครับ <laughs> จีนดาดก็คือร้านหมูกระทะนะครับ นี่บรรยากาศร้านหมูกระทะ นั่งข้างนอกได้ด้วยนะครับ จีนดาด <laughs> จีนดาดจีนดาด ร้านหมูกระทะ อ๋ออันนี้นี่ก็เหมือนขนมรังผึ้งอ๋อรังผึ้งจริงๆด้วย โอ้อันนี้ก็น่ากิน ผ้าพันคอก็มีนะครับโอ้สวยเหมือนจะอุ่นเลย โอ้สวยมาก ตอนนี้เราเดินเล่นเสร็จนะครับ แล้วก็ก่อนจะเดินเข้าไปเราก็แวะมาทักทายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวพม่านะครับ <laughs> แต่เข้าเข้าไปเดินอีกรอบไหม
เดินดิยังไม่ได้เดินเลย
อ๋อโอเค ตรงนี้นะครับก็คือทางเข้าจากอีกด้านหนึ่งนะครับ จริงๆเขาจะเริ่มเข้าด้านนี้ แต่ว่าผมไปเข้าด้านนู้นนะครับ อันนี้ครับคือจุดเริ่มต้นของตลาดนะครับเพื่อนๆ โอ้มีอาหารญี่ปุ่น ตรงนี้เป็นโซนอาหารนะครับเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ แต่เดี๋ยวดูอีกที ว่าตอนแรกผมก็กะว่าจะลงเสียงเอา ว่ากลัวว่าเพลงจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลานที่เขาจัดตั้งไว้เพื่ออะไรสักอย่างครับ ตรงนู้นก็เป็นเครื่องดื่ม นี่ของกินทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของที่เป็นร้านค้าจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ โอ้นี่ก็น่ากิน โอ้ ไม่รู้ว่าของน่ากินหรือผมหิวนะครับ <laughs> เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดเลย นี่บรรยากาศที่ตลาดนี้นะครับ คนเยอะครับ คนเยอะมากๆ แล้วก็ทุกโต๊ะนี่ตามสไตล์เลยครับ ต้อง มีเบียร์ฮะ <laughs> หนุ่มๆสาวๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ ก็ก็เยอะครับที่นี่ มาถึงหลวงพระบางนะครับ นี่ครับ หลวงพระบางเบียร์ อ่า ดูนะครับ แพ็กเกจดีมาก นี่ราคาครับเพื่อนๆ พอเราเดินมานะครับ ทะลุออกมาจากจุดที่เราทานข้าวนี่เลยครับเพื่อนๆ เราก็เห็นของขาย เดินฝั่งนี้ไหม แต่ร้านอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินมา ของขายเยอะมาก โอ้ กระเป๋าก็ สวยดีครับ ก็สินค้าหลายอย่างก็แปลกตาดีนะครับ ผมว่า ด้านหลังก็กระเป๋า คือบางทีเราก็ บางอย่างเราก็เห็นที่บ้านเรานะครับ แต่บางอย่างเราก็ไม่เคยเห็น อย่างพวกกระเป๋าหรือการออกแบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเขา บางอย่างมันมัน มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวฮะ เพราะฉะนั้นบางอย่างที่เป็น เป็นอะไรครับ เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย พอพอเห็นแล้วเออมันก็อยากได้ฮะ รู้สึกว่าเดินๆที่อยากได้ของหลายอย่างเลย อันนี้ผ้าผ้าคาดผม เพราะว่าเขาจะเน้น ความเรียบร้อยนะครับวัยรุ่นที่นี่ถ้าเขาแบบ ใส่ผ้าถุงอะไรเงี้ยใส่ผ้าซิ่นอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีผ้าคาดผม ผ้าคาดผมจะมีขายเยอะ นี่ก็กระเป๋าสานมือน่าจะใช่นะครับ อืม นี่เสื้อผ้า โอ้โห สวยใช่ครับ น่าซื้อไปแต่งบ้าน ใครที่อยากมาเที่ยวที่ตลาดมืดที่นี่นะครับ ก็ เตรียมแลกตังค์ไว้เลยนะฮะ <laughs> ผมว่าน่าจะเสียตังค์เยอะ แล้วก็ซื้อเป็นของฝากอะไรเงี้ยครับ อย่างนี้ได้ไม่ ไม่ยากไม่ยาก ส่วนมากช่วงเวลานี้คนจะเดินน้อยเพราะว่าเขาจะเขาจะเข้าไปทานข้าวกันก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาข้าวทานก่อนว่าเราจะกินอะไรกันดีวันนี้ อืม ที่เดินผ่านมารู้สึกว่าผมเห็นว่ามันมีอะไรนะจีนดาดเออหมูกระทะ อยากลองกินดูเหมือนกันว่าว่าว่าหมูกระทะที่นี่รสชาติเป็นยังไงนะฮะ อาหารเย็นวันนี้ของเราที่ ตลาดมืดใช่ไหมอ่า ตลาดมืดหลวงพระบางนะครับ ก็คือจีนดาดนะครับ หรือว่าหมูกระทะนั่นเองนะครับ แต่ว่าน้ำจิ้มเขาจะไม่เหมือนเรานะฮะ น้ำจิ้มเขาจะเป็น แบบ เนี่ย
คล้ายๆใส่ถั่วลิสงนะ
อ่า ใช่ใช่น้ำจิ้ม
แจ่ว
จะเป็นเจียวมะขาม
แจ่วมะขามอ๋อ
อ๋อ
อันนี้เจียวมะขามดิน
มะขาม
อ๋อ อันนี้ อันนี้ น้ำจิ้มถั่ว อันนั้นน้ำจิ้มมะขาม อ่า โอเค
อืม
อันนั้นนี้ อันนี้ อันนี้เนื้อ
ตัวนี้จะเป็นเสื้อของให้
อ๋อ เสือร้องไห้ แต่เป็นเนื้อเนื้อควายนะครับ อันนี้เนื้อควาย เออ
อันนี้ของน้อง
ฮะ น่าโดนนะ ต้องโดน ต้องโดน ต้องโดน
โดนก็คือนาน
อันนี้ อันนี้ หมูสามชั้น
ต้องนาน
โอ้โห
ถ้าไม่เคยโดนนะ
เสือร้องไห้เนื้อควาย
โดนอันนี้โดนอันนี้โดน
อันนี้ครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่จะได้กินหมูกระทะเนื้อควายนะครับ อันนี้น้ำจิ้มถั่วเขาบอกว่าเอาเอาผสมกันได้
หาร
อันนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มมะขามนะ น้ำจิ้มมะขาม อันนี้ออกหวานมัน อันนี้จะออกเปรี้ยวนะครับ จะออกเปรี้ยวอมหวาน เขาบอกผสมกันได้
อีกแล้วเหรอ
ผมคิดว่าออกมาจากอันนี้ครับ
นี่อันเนี้ยเนี่ยมันอันเนี้ย
มีมีตัวตัวนี้มันมีมันมีคราบอยู่มันไปอยู่ด้านใต้
อึ๊บ
อ่าเราเช็ดไปเรื่อยๆเนี่ย
มา
เอากระดาษลงเลยครับ ใช่ใช่คือเหมือนเขาเขาล้างตัวนี้ไม่นั่นมันจะมีมันมันมีคราบมันอยู่ข้างนอกครับ
นี่เดี๋ยวลองก่อนเลย
ใช่ครับเดี๋ยวผม
นี่เสือร้องไห้
เป็น คราบฝุ่นที่จับ
อืมอืมอืม
เทน้ำทิ้งไหมพี่
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าเสือร้องไห้เนื้อควายนะครับ
ให้เขามาทำ
เป็นยังไง
ไม่เป็นไรหรอก
มันเป็น
ได้หลาย
บ้านเดี๋ยว
ได้
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวทิ้ง
มันเหมือนน้ำจิ้ม
ประสบการณ์ครั้งแรกครับ
กระเทียมบ๊อก กระเทียมนะ
หมูกระทะเนื้อควาย
ระวังอันนี้ด้วยนิดหน่อย
เหมือนรสชาติเขาเข้มข้นกว่าบัว แต่ว่าที่ต่างชัดเจนคือข้าวเหนียวกว่า จะอร่อยครับใช้ได้ถือว่าแบบ ต้องลองฮะ
โอ้ยกินง่ายเลย
เมื่อสักครู่นะครับก็ เรียบร้อยกับหมูกระทะที่หลวงพระบางนะครับ หรือว่าที่นี่เรียกว่าจีนดาดนะครับ ก็ กินกันไปเบาๆนะครับ ก็ประมาณสี่แสนกว่านะครับ เบาๆนะครับสี่แสน <laughs> อันอันอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
คัสตาร์ดน้องบอกคัสตาร์ด
คัสตาร์ด
อ่าให้น้องตอบก็ได้
อ๋อ เฮ้ยน่ากินว่ะดับ
เอาไหม
ไม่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 ซื้อไปแล้วอันนี้อันนี้เรียกว่าอะไร บราวนี่เหมือนบ้านเราปะ
ไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ถามน้อง
อันนี้คืออะไรคะคุณสวย นี่เป็นคัพเค้กค่ะ
คัพเค้กอ๋อเป็นคัพเค้กช็อกโกแลต เฮ้ยไอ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 ้นั่นเหมือนลูกลูกระเบิดเลยอ่ะมันมีหนามๆอ่ะ
เอาไหม อ่าในช็อกบอล
อ๋อช็อกบอลแล้วแล้วริมสุด
ริมสุดเหมือนกันเหมือนกันคัสตาร์ด
อ๋ออ๋ออ๋อเป็น เฮ้ยน่ากินอ่ะ
เอาอันไหนเอาอะไรเพิ่ม
ไม่ไม่ไม่หนูซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่จะซื้อจะซื้อมะพร้าวอันนั้นไปแต่จะกินอันนี้ก็เอาอีกก็ได้
อ๋ออ๋อหนูซื้อมะพร้าวนู้นใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่จะซื้อมะพร้าวอันนี้
อ๋อ
จะอะไรเพิ่ม
ไม่เป็นไรไปแล้วแล้วนี่อะไรอะมันก้อนใหญ่เลยอ่ะ
ขนมปังธัญพืช
อ๋อ เฮ้ยมีแต่อันน่ากินไว้ย
เอาดิ
ไม่เอาไม่เอาโอ้โหอิ่มขนาดนี้ น้องจอยถาม ซื้ออะไรไปกินไหมขนมโอ้โหกินขนาดนี้หมดไปสี่แสนกว่า หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปหาดูขนม <laughs> เพื่อไปกินตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ กำลังเดินกลับที่พักนะครับ ที่พักเราอยู่แถวๆนี้เลยครับ อยู่ในถนนเลย แล้วเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ปะ ใช่ไหม ใช่ปะใช่ซอยนี้ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ซอยนี้แหละ
อ๋อ เนี่ยครับก็ เดินกลับแบบง่ายๆชิวๆเลยซอยนี้ไม่ใช่เหรอดับ
ใช่ตอนนี้ผมเดินให้พี่ถ่ายไง
อ๋อโอเค นี่ครับ แล้วก็ เดินกลับที่พักแบบชิวๆ คือรีสอร์ทที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถจอดข้างในถนนคนเดินตรงนี้ได้ เราต้องจอดรอบๆนะฮะ ซึ่งเป็นเหมือนเป็นวงกลมอะครับ คือด้านหน้าคือถนนอีกฝั่งหนึ่ง ถนนตรงนี้ที่เราเดินคือถนนเป็นเป็นตรงกลางอะฮะ แล้วก็ข้างหลังเราก็จะถ่ายไปอีกถนนอีกเส้นหนึ่ง เหมือนวิ่งเป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็ถนนเส้นนี้อยู่ตรงกลาง ไปครับเข้าที่พัก
บ้านหลังนี้ครับ สวยงามมาก พอเราเริ่มออกมาด้านนอกเนี่ย เราจะเห็นบ้านที่เป็นบ้านขนาดใหญ่ค่อนข้างจะหลายหลังนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าความสวยงามเนี่ย อื้อหือระดับแบบคฤหาสน์เลยอะครับ เส้นทางตรงนี้น่าจะเพิ่งทำใหม่ เพราะว่าดูจากสภาพสีของยางมะตอยนะครับ ยังเข้มอยู่ ถนนก็ยังดีอยู่มากนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ถนนหมายเลขสิบสามแล้วใช่ไหมอ่า แล้วเราจะตามนี่ครับถนนหมายเลขสิบสามตรงนี้ครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็วันนี้จะผ่านจุดชมวิวอะไร แล้วก็มีอะไรน่าสนใจในเส้นทางเนี่ยอย่าลืมนั่งรถชมวิวไปพร้อมกันนะครับ